โอเค ก็กลับมาอยู่ในเบรกที่สองของรายการ Untitled Case episode ที่สองสองหนึ่งนะครับ
ครับผม
มีความคล้ายคลึงกัน
เออ
มีความเกี่ยวข้องกับเรื่อง beauty standard คล้ายๆกันเหมือนกัน
อืม
ก็คือมันจริงๆธีมสวยสยองมันก็ดูแบบบิดไปได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
อืม
แต่พอเราทำ ยู ซี มันก็จะมีประเด็นที่เราอยากพูดถึง แล้วมันก็บังเอิญตรงกันก็คือเรื่องของ
อืม
beauty standard นั่นแหละ
อ่าความ
อืม
การเสริมสวย การอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าใช่ อะไรนะ ซาลอน
ซาลอน ซาลอน
อ่าครับ นั่นแหละครับ คือเรื่องที่ผมหยิบมาเล่าเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานความงาม หรือที่ทุกคนก็เข้าใจกันว่ามันคือแบบคำว่า
อืม
beauty standard เนาะ
อืม
มันคือชุดความคิดของการให้คุณค่ากับรูปลักษณ์ว่าแบบนี้สวยนะ แบบนี้ไม่สวย
อืม อืม
มี A แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามก็คือ B คือแบบสวยไม่สวย แบบชัดเจนไปเลยว่าแบบอ่ะแบบนี้สวยนะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่งมันก็ต่างกันไปตามค่านิยม เทรนด์ ยุคสมัย
อา
ความเข้าใจสังคม แล้วก็แต่ละพื้นที่ ตามภูมิศาสตร์ก็จะเกี่ยวข้องอะไรเหมือนกัน ก็จะมีมุมมองเรื่องความงามต่างกันไปในแต่ละพื้นที่เหมือนกันครับ
ครับ
ซึ่งพอสังคมเนี่ยมันพัฒนามาถึงจุดเนี้ยที่มนุษย์เนี่ยสามารถพูดคุยกันเรื่องคุณค่า
อือฮึ
ความเป็นมนุษย์ที่มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับความงามอะไรขนาดนั้น การพูดคุยกันเรื่อง beauty standard เนี่ยมันก็เปลี่ยนมุมมองมาด้วยเหมือนกันครับ ความสำคัญของมันเนี่ยมันถูกลดทอนลงในความคิดผมแล้วกันนะ เพราะว่าเราก็สามารถไปโฟกัสกับความงาม
อืม
หรือว่า beauty aesthetic ในในรูปแบบอื่นๆได้ที่มันมีมาหลากหลายขึ้น เช่น
อืม
เราจะชอบคนจากการที่เขามีความรู้เยอะ
อา
รู้สึกว่าความงามของเขามันคือการที่เขาเฉิดฉายเป็นตัวเองที่อย่างเต็มที่อะไรเงี้ย
อา
เออ มันก็จะมีความงามในหลากหลายรูปแบบที่เราเข้าใจว่ามันไม่ได้ผูกติดอยู่แค่รูปลักษณ์หน้าตาอย่างเดียว
อา มันไม่ได้แบบอยู่แค่ประสาทสัมผัสการมองอย่างเดียวแล้วว่างั้นเถอะ
เออเออเออ มันอยู่ที่แบบ vibe
อา
feeling หรือว่าการ express แสดงตัวตนออกมา
บางอย่าง
ใช่แต่ว่าโดยผิวเผินแล้วเนี่ย
อืม
หลายคนที่ได้ยินคำว่า beauty standard เนี่ยครับ ก็จะคิดว่าใครก็ตามที่มีรูปลักษณ์ตรงกับไอ้สิ่งเนี้ย ก็จะสามารถมีผลประโยชน์หรือว่ามี advantage กับเรื่องนี้ได้
อืม
เช่นแบบอาจจะได้รับการยกย่องมากกว่าคนอื่น
อือฮึ อา
มี career path ที่ดีกว่า หรือว่า ได้ไปเป็นนักแสดงที่มันมี earning มี รายได้สูงกว่าอาชีพอื่นทั่วๆไป
ครับ
เออ แต่ว่ามันก็ดูจะเป็นเรื่องดีเนาะ แต่ว่าพอมันมีด้านดี อย่างที่บอกว่า beauty standard มันมีสองด้าน อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกด้านที่เสียผลประโยชน์หรือว่า
อืม
ถึงกระทั่งถูกทำร้าย จากสิ่งเนี้ยมาไม่มากก็น้อย
อะฮะ
และบางทีก็จะเกิดเป็นความบอบช้ำในจิตใจ หรือว่าการไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคมอะไรเงี้ยครับ
อืม
วันนี้ผมก็เลยอยากหยิบเรื่องของคนที่เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูผิวเผินดูภายนอกอ่ะ เธอก็เป็นคนที่มีรูปลักษณ์ตรงกับ beauty standard ในยุคหนึ่ง แล้วก็เป็นบุคคลที่น่าจะได้รับผลประโยชน์จากสิ่งนี้ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันคนคนเดียวกันนี้ครับ ก็กลับได้รับบาดแผลทั้งทางกายและใจ จาก beauty standard ที่ให้ประโยชน์เธอด้วยเหมือนกัน
อืม
อืม นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อว่า Judy Garland ครับ พี่โจน่าจะรู้จัก
อา
เออ
รู้จัก นักแสดงดังมากครับ
ใช่คือเธอเนี่ยเป็นนักแสดงสาวที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเคยต้องได้ยินชื่อ เห็นหน้าหรือว่าเคยดูผลงานของเธอมากันบ้างแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมอ่ะ
อืม
เคยได้ยินชื่อเธอ เคยฟังเพลงแต่ว่าไม่เคยดูหนัง
อืม อา
เออ
คือดัง
ครั้งนึงเนี่ยเออ
ดัง ๆ ก็อาจจะมีแบบ Wizard of Oz อะไรเงี้ยเนาะอา
อ่าใช่ใช่ใช่เออ คือเธอเนี่ยเคยเป็นดาวเด่นคนหนึ่งในวงการฮอลลีวูดแล้วก็ผลงานสร้างชื่ออย่างที่บอกก็คือเป็นบทบาทโดโรธีโดโรธีในหนังหนังเรื่อง
อืม อา
The Wizard of Oz นี่แหละครับ
อา ครับ
ก็เป็นหนังที่ถูกสร้างมาจากนิยายเนาะ
อา
เออแล้วก็เพลงจากหนังเรื่องนี้ที่เธอร้องเนี่ยมันก็ดังมาจนถึงยุคนี้ก็คือ Somewhere Over the Rainbow
ใช่ๆ
เออคือผมผมเคยฟังไว้แล้วผมก็แบบเฮ้ยคนนี้เหรออะไรเงี้ย่
ใชๆ
เออแล้ววันเนี้ยผมจะเอาชีวิตของ Judy Garland เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน
โอเค
จริงๆมันมีความเศร้ามากๆก็อาจจะต้องค่อยๆฟังกันไปนะครับ
ครับผม
Judy Garland เนี่ยครับโตมาในครอบครัวที่มีพ่อกับแม่เป็นนักแสดงวอตวิลเลนแบบเหมือนเป็นภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ย
อ๋อ Vaud Vaudevillain คือนักแสดง นักแสดงใบ้
เออมันคือแบบทรงๆนั้นไป research มาแต่ว่ายังออกเสียงไม่ถูกเนาะซึ่งมันก็เป็นแบบการแสดงที่ประกอบไปด้วยความบันเทิงหลายอย่างมากมีทั้งร้องเพลงเล่นดนตรีเต้นเป็นหมู่คณะคือไม่แน่ใจมันคือแบบการแสดงในรูปแบบหนึ่งซึ่งแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยก็ผลักดันให้ Judy Garland เนี่ยเข้าวงการการแสดงแบบนี้ครับตั้งแต่อายุสองขวบครึ่งโดยเริ่มจากการแสดงในแบบชื่อวอตวิลเลนเนี่ยแหละกับพี่สาวอีกสองคนของเธอเนาะ
อืม อืม
ซึ่งแม่เลี้ยงของจูดี้ครับก็ได้พาจูดี้แล้วก็พี่ๆของเธอเนี่ยได้ไปออกแสดงเนี่ยหลายที่มากทั้งในโรงละครไปไนท์คลับบ้างไปบาร์บ้างบางที่เนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆว่าไม่ได้เหมาะกับการพาเด็กที่ยังไม่ได้แบบบรรลุนิติภาวะเข้าไป
อาเข้าใจ
แต่ก็เข้าไปด้วยจุดมุ่งหมายคือการแสดงก็คือพาลูกๆเนี่ยเข้าไปแสดงตั้งแต่เด็กเลย
อืม อืม
ด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างชื่อเสียงให้กับลูกๆตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็หวังว่าวันนึงการระหว่างการแสดงจะมีแบบแมวมองเข้ามาจับตาดูแล้วก็แบบเอาลูกๆของพวกเธอเนี่ยไปเข้าสู่วงการหนังหรือว่าวงการบันเทิงที่มันแบบเป็นเม็ดเงินที่ใหญ่กว่าอะไรก็ว่าไปครับ
อืม อือฮึ
ในตอนนั้นน่ะยิ่งจูดี้โตขึ้นนะครับเธอก็ถูกแม่เลี้ยงเนี่ยชี้นำหรือว่ากรุยทางไปให้เธอต้องทำงานหนักมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นครับคือเธอเนี่ยอายุได้เพียงแค่สิบขวบแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยก็เริ่มได้ให้เธอเนี่ยกินยาที่มีสารแอมเฟตามีน
อะฮะ
ซึ่งเป็นสารจำพวกเดียวกับที่อยู่ในยาบ้าอะไรเงี้ยครับหรือว่ายาม้าเพื่อให้เธอเนี่ยมีแรงในการทำงานออกแสดงเต้นร้องเล่นเต้นรำออกไปแบบอยู่ในสถานบันเทิงได้อย่างไม่ง่วงอะไรเงี้ยครับตอนกลางคืนเนี่ยเธอก็ต้องกินยานอนหลับเพื่อที่จะได้นอนหลับเต็มอิ่มขณะเดินทางบนรถกับเหล่าคณะนักแสดงเนี่ย
เออ อา อืม
เดินทางข้ามเมือง
ครับ
ก็คือตอนกลางวันกินกินแอมเฟตามีนเพื่อให้มีแรงทำงานตอนกลางคืนเนี่ยกินยานอนหลับเพื่อให้นอนหลับเต็มอิ่มแล้วตื่นขึ้นมาก็จะได้ทำงานต่อ
อา โอ้โฮ
นี่คือชีวิตของเด็กสิบขวบที่มันแบบวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันอ่ะ
เชี่ย คือมันต้องใช้แบบ ใช้ยาเพื่อบังคับให้ต้องทำอย่างนั้นอย่างงี้อะ
เออเออเออ
เออ
คือเป็นสิ่งที่เธอถูกแม่เลี้ยงบังคับมาเนาะ
อา
แล้วหลังจากการทุ่มเททั้งกายและใจแล้วก็การเสียสละอะไรพวกนี้ครับ ความฝันของแม่เลี้ยงของจูดี้เนี่ยก็เป็นจริงขึ้นมาเมื่อตอนที่จูดี้เนี่ยอายุสิบสามปี เธอได้ไปออดิชั่นกับสตูดิโอยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่า Metro Goldwyn Mayer ก็คือ เอ็ม จี เอ็มใช่
เอ็ม จี เอ็ม ที่เป็นสิงโต
ใช่
อา
แล้วก็ผ่านการออดิชั่นจนได้เซ็นสัญญากับ เอ็ม จี เอ็ม ได้ในที่สุดทำให้จูดี้ครับในวัยสิบสามเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่วงการภาพยนตร์อย่างเต็มตัวโดยที่มีแม่เลี้ยงของเธอเนี่ยเป็นผู้จัดการให้กับเธอครับ
อะฮะ อืม ครับ
แต่ถึงอย่างนั้นเองอ่ะพี่โจพอได้เซ็นสัญญาแล้วอ่ะแต่มันก็มีข้อความจากทาง เอ็ม จี เอ็ม ครับที่บอกมาหรือว่ามาสื่อสารกับทางแม่เลี้ยงแล้วก็จูดี้เองอะครับว่า พวกเขาเนี่ยยังมองว่าจูดี้เนี่ยเป็นเหมือนลูกเป็ดขี้เหร่
อืม
ท่ามกลางนักแสดงสาวสวยคนอื่นๆที่ก็สวยและก็โดดเด่นกว่าเธอ
อืม
ตามคำนิยามของ เอ็ม จี เอ็ม
ครับ
สตูดิโอเนี่ยก็เลยบังคับให้จูดี้เนี่ยใส่ครอบฟันเพื่อให้ดูมีฟันที่สวยงามมากขึ้น
อ๋อ เหรอ?
หรือว่าใส่สิ่งที่เรียกว่า nose disc อะครับมันเป็นแบบแท่งที่ใส่เข้ามาในจมูกเพื่อเหมือนเป็นก้านพลาสติกเล็กๆที่ทำให้ จมูกของเธอเนี่ยดู โด่งหรือว่าดูแบบ
เหมือนรูปทรงมันสวยขึ้น เงี้ยเหรอ?
รูปทรงสวยขึ้น หรือจริงๆคือพูดง่ายๆคือบังคับให้เธอเนี่ยต้องทำอะไรหลายๆอย่างกับร่างกายเพื่อให้สวยเท่าคนอื่น
เฮ้ย นี่อายุเท่าไรนะ?
สิบ สิบสาม สิบสามกว่าอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วเพื่อเพื่อเข้าเข้าไปอยู่ในวงการคือสิ่งที่จูดี้ต้องแลกมา
เชี่ย โหดมาก อา
แถมด้วยตอนนั้นนะครับรูปร่างของจูดี้เนี่ยที่สูงเพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตร ทำให้เธอเนี่ยดูเด็กกว่านักแสดงคนอื่นในวัยเดียวกัน
เออ
แต่ก็ดูโตกว่านักแสดงคนอื่นที่เด็กกว่า ทำให้มันเหมือนเป็นความตรงกลางจะดูโตก็โตไม่สุดเพราะว่ามีส่วนสูงไม่เยอะมีความเตี้ยอยู่ แต่ว่าถ้าจะไปรับบทเด็กเนี่ยก็ดูโตเกินไป
อืม
ทำให้ในช่วงแรกเนี่ยจูดี้ยังไม่สามารถหรือว่าไม่ค่อยมีโอกาสในการรับงานที่ใช้หน้าตาสักเท่าไหร่หรือว่ารูปร่างเธอสักเท่าไหร่แต่ก็จะเป็นงานร้องเพลงงานจำพวกแบบ
อืม อืม
radio performance มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อา ใช้เสียงเอา
เออ นอกจากนั้นเนี่ยครับทาง เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยก็ยังรู้สึกว่าจูดี้เนี่ยอ้วนเกินไป ก็เลยบังคับให้เธอต้องลดน้ำหนัก
อืม
ก็เลยเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการหรือว่ามามาก้าวก่ายควบคุมอาหารการกินของจูดี้อย่างเข้มงวดครับคือ พวกเขาเนี่ยให้จูดี้เนี่ยกินแต่ซุปชามเดียว มันมีครั้งหนึ่งที่จูดี้เนี่ยเคยพยายามที่จะสั่งชุดอาหารในปริมาณสำหรับคนรักสุขภาพซึ่งมันก็ดูแบบโอเคมากแล้วอะ
เออ อืม
แต่ เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม ก็บอกว่าแค่นี้ไม่พอให้เธอทานแค่ผักกาดแล้วก็ซุปเท่านั้น
อา
เพื่อที่จะได้แบบเธอไม่อ้วนไปกว่านี้อะไรเงี้ย
เชี่ย
ซึ่งจูดี้ก็ต้องยอมทำตามทุกอย่างครับตามที่สตูดิโอร้องขอและแม่ของเธอเนี่ยสั่งให้ทำเพียงที่ว่าเธอจะได้รับโอกาสในการแสดงภาพยนตร์อย่างที่แม่เลี้ยงของเธอเนี่ยตั้งใจเข้าสักวันหนึ่ง
อา อืม
แล้วจนจูดี้เนี่ยอายุได้สิบหกปี
อืม
ก็เป็นถึงจุดพีคของเธอเพราะว่าเธอเนี่ยได้รับบทบาทโดโรธีจากเรื่อง
อืม
The Wizard of Oz นี่แหละครับ
เออ
แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นจูดี้อ่ะมันมี story อีกหลายอย่างมากที่เดี๋ยวผมเล่าข้างๆคือตอนแรกเนี่ยจะเป็นนักแสดงคนอื่นแต่ว่าสุดท้ายคือแบบมีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ตกมาเป็นของจูดี้
ครับ อืม
ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าเธอไม่ใช่ตัวเลือกที่ เอ็ม จี เอ็ม อยากได้ที่สุดอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่ First Choice ว่างั้นเถอะ
เออแปลว่าพอจูดี้ได้บทบาทเนี่ยเธอก็ไม่ได้มีแต้มต่อรองอะไรขนาดนั้นไหมเธอต้องทำตามที่
อืม
เอ็ม จี เอ็ม สั่งมาหลายๆอย่างเพื่อให้ตัวของเธอเนี่ยเหมาะกับบทบาทของโดโรธีมากที่สุด
อืม
คือมันดูเหมือนว่าการได้รับบทบาทเนี่ยมันจะเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับเส้นทางอาชีพของจูดี้แล้วก็แม่เลี้ยงตามที่คาดหวังไว้เพราะมันเป็นหนังที่สร้างจากวรรณกรรมเลื่องชื่อเนาะ
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียวเพราะว่าสิ่งที่จูดี้จะได้เจอหลังจากเนี้ยมันได้สร้างบาดแผลที่มันจะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต
อืม
คือทาง เอ จี เอ็ม เนี่ยพยายามปรับรูปลักษณ์ของของจูดี้เนี่ยให้ดูเด็กลงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้เข้ากับ
อืม
character ของโดโรธีนะครับพวกเขาเนี่ยเริ่มบังคับให้จูดี้เนี่ยลดน้ำหนักลงอีกด้วยวิธีอื่นๆนอกจากแค่ควบคุมอาหารให้กินแค่ซุปแล้วก็ผักกาด
อืม
พวกเขาบังคับให้เธอเนี่ยดื่มกาแฟดำ
อะฮะ
อายุสิบหก
ตอน สิบหก
และสูบบุหรี่วันละแปดสิบมวน
ฮะ
เพื่อ
ฮะ
ลดความอยากอาหารให้มากที่สุด
What?
และให้เธอเนี่ยกินยาลดความอยากอาหารทุกๆสี่ชั่วโมงในขณะที่เธอยังต้องเทคแอมเฟตามีนและก็ยานอนหลับตลอดเวลาเพราะว่าเธอเสพมันมาตั้งแต่เด็กและมันมีอาการติดอยู่อะไรเงี้ยครับ
อา อา โอ้โฮ
หนักมาก
ร่างกายร่างกายไม่รู้ทำตัวไงเลยอะ
หนักมาก เออมันแบบมันมันมั่วซั่วไปหมดเลยอ่ะ
เหมือนแบบ กินยาให้มีแรงแต่ก็ไม่ได้กินข้าว
อืม
ก็ไม่มีแรง
ไม่มี แล้วพลังงานมันจะมาจากไหนอะไรเงี้ยนะครับ
เออ
เออแล้วคือเธอต้องทำอย่างนี้จริงๆตามที่เงื่อนไขของ เอ็ม จี เอ็ม สั่งมาเนาะแล้วก็จูดี้เนี่ยยังคงถูกค่ายเนี้ยส่งไปให้ทางส่งไปออกกำลังกายหนักๆทั้งว่ายน้ำปีนเขาเล่นเทนนิสแล้วก็แบดมินตัน
อืม อืม
แล้วก็เดิมทีเนี่ยครับ costume ของโดโรธีเนี่ยจะไม่ได้เป็นเดรสสีขาวฟ้าลายตารางอย่างที่เป็นภาพจำกัน
เป็น iconic มาก ๆ
เออแต่ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยได้เลือกที่จะปรับให้เป็นชุดเนี้ยเพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้พรางหุ่นของจูดี้
อะฮะ
ที่ดูโตกว่าวัยเนี่ยให้ดูเด็กลงแล้วก็ให้เธอเนี่ยใส่คอเซ็ตที่มันเป็นตัวรัดพุงเอาไว้เนี่ย
อา
อยู่ข้างในตลอดเวลาตอนระหว่างถ่ายทำ
อา โอ้โฮ
นอกเหนือจากเรื่องความพยายามเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของจูดี้ให้เป็นไปตามมาตรฐานความสวยงามของ เอ จี เอ็ม ในยุคนั้นนะครับจูดี้เองเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความโหดร้ายในหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในกองคือเธอเนี่ย
อืม
ถูกล่วงละเมิดทางเพศจากผู้ชายหลายๆคนในกองครับ
อะฮะ
ตั้งแต่นักแสดงในหนังที่เข้าฉากด้วยกันที่บางทีก็เอาล้วงเอามือเนี่ยล้วงเข้ามาในกระโปรงของเธอ
เชี่ย
ทีมงานในกองคนอื่นๆหรือแม้กระทั่งโปรดิวเซอร์เนี่ยก็มีการแบบจับหน้าอกของเธอโดยอ้างว่าจะดูเรื่องการร้องเพลงแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในกองขนาดนั้นเลยครับ
อา อา
แล้วก็ถ้าเธอขัดขืนง่ายๆก็คือเธอก็จะถูกขู่มาว่าอนาคตในวงการเส้นทางอาชีพของเธอมันก็จะ จุดดุดลงแค่ตรงนี้นะมันไม่ไปต่อแล้วนะ
อา ด ก็โดนขู่แหละ
เออแล้วเธอก็กลัวสิ่งนี้เพราะว่ามันก็เป็นความฝันของเธอที่ถูกแม่เลี้ยงสั่งมาอีกทีนึงแล้วก็กลัวว่าถ้าอนาคตของเธอมันหยุดลงตรงเนี้ยก็ไม่แน่ใจว่าเธอจะมีปัญหาอะไรกับแม่เลี้ยงหรือเปล่า
อืม อืม
สุดท้ายจูดี้ก็ไม่มีทางสู้อะไรได้เลยนะตอนนั้นครับ
ครับ
แต่เธอก็กัดฟันสู้จนถ่ายทำเสร็จสิ้นครับแล้วก็หลังจากที่ The Wizard of Oz เนี่ยเริ่มฉายเนี่ยชื่อเสียงของจูดี้เนี่ยก็เริ่มโด่งดังขึ้นไปอีกอย่างมากเลย
อืม
จนในตอนนั้นนะครับเธอกลายเป็นแหล่งสร้างรายได้สำคัญของ เอ็ม จี เอ็ม ไปแล้ว
อืม
ชื่อเสียงแล้วก็อาชีพการงานของเธอเนี่ยพาให้เธอไปพบกับประสบการณ์มากมายรวมถึงว่าได้รู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าความรักเป็นครั้งแรก
อือฮึ
พอจูดี้อายุได้สิบเก้าปีเนี่ยเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าเดวิดโรสครับ
อืม
เป็นนักแต่งเพลงที่แก่กว่าเธอสิบสองปี
อืม
ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้มันก็สร้างความสุขให้กับจูดี้เพราะว่าเธอได้เจอความรักได้แต่งงานกับคนที่ชอบเนาะแต่มันไปสร้างความหนักใจให้กับแม่เลี้ยงของเธอแล้วก็ เอ็ม จี เอ็ม Studio อย่างมาก
อะฮะ
เพราะว่าชื่อเสียงจากบทโรธีเนี่ยมันกำลังไปได้สวย
อืม
ทุกคนที่เป็นคนดูก็จะเข้าใจว่าเธอเป็นเด็ก
เด็กสาว
เด็กเด็กหญิงไร้เดียงสายังเป็นเด็กอยู่ซึ่งการไปแต่งงานกับผู้ชายเนี่ยแม้ว่าจะเป็นการกระทำที่เธอมีความสุขแล้วมี
อา
consent ในการแบบแต่งงานเต็มที่เนาะ
อืม
แต่มันก็ไปขัดกับสิ่งที่ เอ็ม จี เอ็ม และแม่เลี้ยงต้องการที่จะให้เธอเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
แต่เธอก็แต่ไม่เธอก็ไม่ได้สนใจเนาะจูดี้ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็ยืนกรานที่จะแต่งงานกับเดวิดโรสในที่สุดแล้วมันก็ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างจูดี้กับแม่เลี้ยงแล้วก็สตูดิโอเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาแล้วมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมาหนักข้อขึ้นตอนจูดี้เนี่ยครับตั้งท้องกับเดวิดโรส
อา อืม อืม
นั่นหมายความว่าพอจูดี้มีลูกพวกเขาจะต้องตัดสินใจที่จะทิ้ง character ใสๆของจูดี้ทิ้งลงไปและรูปลักษณ์ที่เธอมีหลังจากมีลูกเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปอาจจะทำให้คนดูเนี่ยรับไม่ได้แล้วก็อาจจะไม่ชอบจูดี้กันอีกต่อไป
อืม อือฮึ
เออนี่คือสิ่งที่ เอ็ม จี เอ็ม คิดเนาะซึ่งทั้ง เอ็ม จี เอ็ม แล้วก็แม่เลี้ยงของเธอเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการที่จะแบกรับความเสี่ยงที่จูดี้จะมีลูก
อา
ก็เลยไปบังคับให้จูดี้ทำแท้งครับ
ฮะ
ซึ่งมันยังผิดกฎหมายอยู่ในยุคในยุคนั้นเนาะ
อา แล้วมันไม่ได้มาจากความต้องการของตัวเธอเองด้วย
ใช่
อืม
คือนอกจากจูดี้แล้วเนี่ยจริงๆก็ยังมีดาราผู้หญิงอีกมากมายในฮอลลีวูดที่สมัยนั้นเนี่ยหรือแม้กระทั่งสมัยในเร็วๆเนี้ยอย่าง
อืม
ที่เคยมีข่าวก็คืออย่างบิยองเซ่อะไรพวกนี้ที่ที่ก็มีข่าวมาเรื่อยๆว่าถูกบังคับให้ทำแท้งเพราะว่า
อา อา
ต้องการที่จะคงอัตลักษณ์ความไร้เดียงสาแบบนี้ไว้หรือว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์แบบนี้เอาไว้ซึ่งมันก็แบบเจ็บปวดอ่ะ
ครับ เจ็บปวดอะ
เออซึ่งเธอก็ต้องตัดสินใจที่จะทำแท้งตามที่ถูกบังคับมา
อืม
แล้วก็ต้องรักษาภาพลักษณ์ความแบบไร้เดียงสาความ virginity หรือว่าความบริสุทธิ์
อืม
บางอย่างเอาไว้แต่ในสองปีต่อมาครับจูดี้ก็ได้ตั้งท้องอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เหมือนเคย ถูกสตูดิโอแล้วก็แม่เลี้ยงบังคับให้ต้องทำแท้งอีกครั้งหนึ่ง
อา โอ้โฮ
ทั้งที่เธออยากเก็บลูกเอาไว้มาก
เออ
ๆซึ่งคราวนี้มันเริ่มส่งผลต่อชีวิตส่วนตัวของจูดี้แหละก็คือเธอเริ่มแบบมีปัญหากับสามี
เออ
แล้วมันก็เริ่มส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ
สภาพจิตใจ เออ
ของจูดี้อย่างมาก
มาก
คือคือแค่ว่าในอดีตเธอเจออะไรมาบ้างมันก็หนักหนามากพอแล้วอะพอมาเจอเรื่องอย่างนี้อีกสองครั้งติดเนี่ยมันก็น่าจะทำให้จิตใจคนคนหนึ่งมันมันไม่ไหวแล้วอะ
อืม
อืม
อื้อฮือ แย่
หลังจากที่ Judy Garland นะครับติดอยู่ในภาพลักษณ์ของเด็กสาวไร้เดียงสามาเกือบยี่สิบปี จูดี้ในวัยยี่สิบสองปีเนี่ยครับก็ได้สลัดภาพจำเดิมๆที่ถูกคนรอบตัวสร้างขึ้นมา กลายเป็นสาวสวยโฉบเฉี่ยวจากการรับบทนำในหนังเรื่อง Meet Me in Saint Louis ไม่แน่ใจพี่โจเคยดูไหม
อะฮะ ไม่เคยดู
เออผมก็ <laughs> ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันมันเก่าเกิน
เก่ามาก
ซึ่งครั้งนี้ครับเป็นครั้งแรกที่จูดี้เนี่ยได้รับบทใหม่เป็นนางเอกที่มีเส้นเรื่องหลักเกี่ยวกับความรัก ก่อนนี้เนี่ยเธอเล่นหนังแบบแนวหนังเด็กหนังครอบครัว musical ใสๆมาตลอดแต่ว่าตอนเนี้ยมันเล่นหนัง
อา อื ม ๆ
romantic movie หรือเป็นหนังแบบหนังรักจริงๆ
อืม
ก็จะมีความแบบอ่ะเติบโตขึ้นอีกขั้นนึงแล้วมันก็ดูอาจจะเป็นสิ่งที่เธออาจจะต้องการนอกจากบทบาทเนี่ยการแต่งหน้าการแต่งตัวของจูดี้ในหนังเรื่องนี้ก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยเหมือนกัน
อืม ก็ดูโตขึ้นว่างั้น
ใช่ อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของจูดี้ในการแสดงหนังเรื่องนี้ครับคือเธอไม่ต้องใส่ครอบฟันแล้วก็ nose disc อีกต่อไปแล้ว
อาโอ้โฮ
เพราะว่าเหมือนเธอสามารถที่จะเป็นตัวเอง
อา
ได้จริงๆสักทีหนึ่งอะในวัยยี่สิบสองปีหลังจากที่เข้าวงการมาหลายปีมากแล้วอะ
อา โอ้โฮโอ้โฮ
เออ
นานมากนะ
ใช่คือตั้งแต่เข้ามาสิบสามเพิ่งจะได้มาเป็นตัวเองตอนยี่สิบสองอะไรเงี้ยก็สิบปีอะ
ยี่สิบสอง สิบ ปี เก้าปีสิบปีอะ
เออเออ ใช่ซึ่งเธอก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอก็ชอบแล้วก็มั่นใจในรูปลักษณ์ของเธอที่เล่นในหนังเรื่องนี้มากๆมากกว่าเดิมที่เคยเป็นมาตลอดยี่สิบสองปีแล้วก็ดูเหมือนว่าชีวิตของเธอเนี่ยจะดำเนินมาถึงจุดที่เธอกล้าบอกได้ว่ารักตัวเองแล้วก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่นะครับ
อืม อืม
แต่ความเป็นจริงก็คือ ตลอดทั้งชีวิตของ Judy Garland เนี่ยนับตั้งแต่เธอเซ็นสัญญาร่วมงานกับ เอ็ม จี เอ็ม แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเธอยังคงต้องกินยาลดน้ำหนักเพื่อรักษารูปลักษณ์ของเธอให้ดูสลิมตลอดเวลา
อือฮึ
ในขณะที่ต้องกินทั้งยานอนหลับแอมเฟตามีนแล้วพอได้ตั้งท้องก็ถูกทำบังคับให้ทำแท้งหรือว่ามีสุดท้ายเนี่ยเธอตั้งท้องอีกรอบแล้วก็มีการคลอดลูกคนแรก
อืม
แต่ว่าการคลอดลูกคนแรกเนี่ยมันก็นำมาซึ่งภาวะซึมเศร้าหลังคลอดแล้วก็รูปร่างที่เปลี่ยนไป
อืม
แล้วก็การกดดันจากทั้งสตูดิโอแม่เลี้ยงสังคมอะไรเนี่ยสุดท้ายเธอก็ต้องเข้าเข้ารับการบำบัดหรือว่าเข้ารับการรักษาทางด้านโรคจิตเภทโรคจิตเวชนะครับแล้วก็ต้องกินยาซ้ำซ้อนกับยาที่เธอกินอยู่แล้วซึ่งมันก็แบบ
อืม
stack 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 มากขึ้นไปอีกไปเรื่อยๆ
ก็เยอะอะอืม
ทั้งหมดทั้งมวลก็ทำให้จูดี้เนี่ย เริ่มมีอาการเสพติดยา เหล่านี้ทั้งหมดที่เธอกินแล้วก็เริ่มส่งผลกับการใช้ชีวิตครับคือเธอไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตไม่สามารถออกไปทำงานได้โดยที่ไม่กินยาพวกนี้เลย
อา อืม
จนการเสพติดยาเนี่ยมันเริ่มส่งผลต่อสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต ในหนังสือพิมพ์ แอล เอ Times เนี่ย เคยเขียนถึงอาการป่วยของ Judy Garland ไว้ว่าเธอเป็นทั้งตับอักเสบ
อา
เหนื่อยแล้วก็หมดแรงง่ายเพราะน่าจะสารอาหารน้อย
โอ้โฮ กินยามาเยอะอะอืม
โรคไต
อืม
อาการโยโย่จากการไดเอท
อืม
บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เธอมีน้ำหนักเกินบางครั้งก็น้อยเกินมากเกินมีอาการโยโย่แล้วก็ส่งผลถึงสุขภาพที่มันดูไม่แข็งแรงเลย
อืม อืม
แล้วก็มีผลข้างเคียงอื่นๆจากยาที่มันรุนแรงมากๆจนถึงขั้นเธออาจจะเสียชีวิตจากการใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม คือ
ในแง่การทำงานครับ
คือแค่รู้สึกว่าในจังหวะที่เธออยู่ในวัยเจริญเติบโตอะ
เออ อืม
เธอต้อง เทก ยาเนี้ย
ใช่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 
เยอะมาก ๆ อะ เออ มัน
มันก็เลยส่งผล มาเรื่อยๆแล้วมันแบบค้างคามันจนถึงตอนนี้ที่มันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ
มาก อืม
ในการทำงานเนี่ยผลจากการเสพยาทั้งหมดเนี่ยครับทำให้เธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้อย่างปกติพี่โจ
ครับ
บางครั้งเนี่ย ก็อาจจะมีอาการพารานอยขึ้นมาในระหว่างถ่ายทำบางวันก็ นอนไม่หลับตื่นสายมาทำงานสายหรือว่าเกิดอาการหลงลืมคิวถ่ายอยู่หลายๆครั้งอ่ะเพราะว่าร่างกายเธอไม่ไหวแล้วครับ
อือฮึ
จนกระทั่งตอนเธออายุได้ยี่สิบแปดปีการทำงานที่มันบกพร่องมากๆหรือว่าสภาพจิตใจอะไรหลายอย่างเนี่ย ทำให้เธอถูก สตูดิโอ เอ็ม จี เอ็ม เนี่ยไล่ออกมา คือการถูกไล่ออกมาในคราวนี้มันทำให้สภาพจิตใจของเธอที่มันเปราะบางอยู่แล้วเนี่ยมันมันแย่หนักขึ้นไปอีกจนจูดี้เนี่ยครับ พยายามที่จะฆ่าตัวตายถึงสองครั้ง
อื้อฮือ
แต่เธอก็รอดมาได้แล้วก็ไม่ได้เสียชีวิตในครั้งนั้นนะครับแล้วก็พยายามที่จะ ฮึดขึ้นสู้อีกรอบหนึ่งอะด้วยการแบบอ่ะลองไปหางานทางด้านอื่นไหมไปจัดคอนเสิร์ตไปแสดงสด
อืม
ในที่ต่างๆแล้วก็ได้รับโอกาสครั้งใหญ่อีกครั้งจากการเล่นหนังชื่อก้องอีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า A Star is Born
อืม
ในปีหนึ่งเก้าห้าสี่อะไรแบบนี้ครับ
อืม
ที่ก็ทำให้เธอเนี่ยได้ ถูกส่งชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงในเวทีออสการ์ แต่เธอก็ชวดรางวัลนั้นไปแล้วก็การที่เธอทุ่มเทเต็มที่พลิกกลับมาแล้วก็พยายามใช้ชีวิตอีกรอบนึง rebound กลับมาอีกรอบนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รางวัลเนี้ยมันก็ทำให้เธอผิดหวังมากๆนะครับแม้ว่า
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเธอจะพยายามรับงานแสดงทั้งหนังรายการทีวีแล้วก็แบบเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นมีผลงานที่ดีมากขึ้น แต่สุดท้ายสิ่งที่มันเหนี่ยวรั้งเธอไว้มันคือปมในอดีตแล้วก็ การเสพติดยาที่มันยังคงอยู่กับเธอจนถึงตอนนี้
อืม
ที่มันแบบไม่ทำให้เธอ ไปไหนได้แล้วก็รั้งเธอไว้อยู่ตรงเนี้ยไม่พร้อมที่จะทำให้เธอทำงานได้อย่างเต็มที่หรือว่า
อืม
move on ได้อย่างเต็มที่
เออ โอ้โฮ ร่างกายใช้มันมานานอะ
ใช่
มันอยู่ ขาดได้ไปยากแล้วอะ
ครับ จูดี้เหมือนต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ในตอนที่เธอพยายามจะรักษาสุขภาพให้น้ำหนักกลับมาปกติครับเธอก็จะไม่พอใจในรูปลักษณ์แล้วก็พยายามที่จะลดน้ำหนักให้มันมากขึ้นอยู่ดีและถ้าเธอตัดสินใจยกเลิกงานที่รับเนี่ยครับมาเพื่อรักษาตัวเองเนี่ย สุดท้ายเธอก็จะกลับมาจัดทัวร์คอนเสิร์ตยาวเป็นเดือนเพื่อไถ่บาปให้ตัวเองอยู่ดี
อืม
คือเหมือนเธอแบบ รวนไปหมดแล้ว
อืม
ไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อ เพื่อรักตัวเองเหมือนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้ว
อืม
ความเป็นจูดี้การแลนด์จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอผอมไปแล้วเป็นจูดี้หรือเปล่าน้ำหนักมากเกินเป็นจูดี้หรือเปล่า
เออ
หรือว่าการไปรับงานแสดงนี่คือเราหรือเปล่านะ
เออ หรือการไม่ทำสิ่งเนี้ย มันคือเป็นเป็นความต้องการของเราหรือเปล่า
มันเป็นเราหรือเปล่า เออถ้าเราไม่ทำงานแล้วความหมายชีวิตของเราคืออะไร
เออ
เพราะสุดท้ายการที่เธอเป็นนักแสดงมาตลอดชีวิตทำสิ่งนี้มาตลอดชีวิตถูกอะไรหลายอย่างมาตลอดชีวิตเนี่ยมันมันทำให้เธอไม่สามารถละทิ้งตัวเองจากสิ่งนี้ไปได้
อือฮึ
แล้วก็เกิดปัญหาในการนิยามตัวเองขึ้นมาในยุคนั้น
ครับ
ในช่วงต่อมาเนี่ยครับจูดี้ก็ไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่าเป็นดาวค้างฟ้าที่คงชื่อเสียงแล้วก็ชีวิตที่สุขสบายไปได้ตลอดนะครับเธอก็ต้องหาเลี้ยงชีพในช่วงบั้นปลายด้วยการแบบร้องเพลงในบาร์ไปแสดงตามที่ต่างๆได้เงินคืนหนึ่งไม่เยอะครับ
อืม
แล้วก็ในวัย สี่สิบห้า ปีเธอเคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อหนึ่งเอาไว้ว่า คุณรู้ไหมว่าการเป็นจูดี้การแลนด์เนี่ยมันยากแค่ไหน
อืม
สำหรับฉันเนี่ย มันยากเหลือเกินที่ต้องใช้ชีวิตกับตัวเองแต่ฉันก็ต้องทำมันครับ คุณไม่มีทางจินตนาการได้หรอกว่าชีวิตของฉันเนี่ยมันเลวร้ายแค่ไหน
อืม
คือถ้าถ้าฟังจากที่เล่ามาผมผมคนหนึ่งอ่ะจินตนาการไม่ออกเลยว่า
อืม อืม
สิ่งที่เธอต้องเผชิญมันมันโหดแค่ไหน
คือเรา เราฟังดูเรา เรารู้แค่ว่ามันโหด
อืมแต่
แต่เราแบบ
มันไม่มีทางเทียบได้กับ
เราไม่สามารถที่จะไปอยู่ใน อยู่ใน อยู่ในรองเท้าเธอได้อะ
จริง
เออ อยู่ในพื้นที่เดียวกัน อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้วมันจะเป็นยังไง นึกไม่ออกเลย
ครับ หลังจากนั้นนะครับเส้นทางอาชีพของจูดี้การแลนด์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เคยนะมันก็ร่วงโรยลงเรื่อยๆแต่ว่าจูดี้เนี่ยก็ยังคงพยายามที่จะกอบกู้
อืม
สิ่งที่เคยเธอเคยมีหรือว่าชื่อเสียงอะไรใดๆกลับมาเธอยังคงร้องเพลงทำการแสดงอยู่เรื่อยๆแล้วก็ยังจัดทัวร์คอนเสิร์ตของเธออีกด้วยนะครับ
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเธอก็พยายามใช้ชีวิตไปแต่ว่าข้างในของเธอ บาดแผลที่มันอยู่ข้างในใจของเธอมันเริ่มกลายเป็นแบบบาดแผลที่มันเรื้อรังมากขึ้นเป็นรูโหว่ในจิตใจที่มันแบบค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็
อืม
กัดกินภายในของเธอจนบอบช้ำจน ไม่เป็นชิ้นดี
อืม
และสุดท้ายในวัย สี่สิบเจ็ด ปีของจูดี้การแลนด์เนี่ย ในบ้านเช่าของเธอครับแล้วก็ครอบครัวที่ลอนดอน จูดี้การแลนด์ก็ได้เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุจากการโอเวอร์โดส ยานอนหลับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
อะฮะ อืม
สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องยาอีกครั้งหนึ่งที่ พรากชีวิตของของจูดี้การแลนด์ไป
อืม
มันเป็นอันเป็นการจบชีวิตลงของหญิงสาวที่น่าสงสารครับที่ถูก บรรทัดฐานของสังคมถูกควบคุมโดยมนุษย์แค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งชี้นำชีวิตบังคับให้เป็นแบบนั้นแบบนี้สารพัดสารเพถูก ถูกปู้ยี่ปู้ยำชีวิตจนแบบเละไม่เป็นท่า
อืม
แล้วก็ไม่สามารถกลับมาเป็นตัวเองได้อีกเลย
อืม
ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอเธอเสียชีวิตไปเนี่ยก็ไม่ได้มีใครต้องรับผิดชอบอะไรจากการ เสียชีวิตของจูดี้การแลนด์จากความทุกข์ทรมานทั้งตลอดชีวิตของเธอเลย
อื้อฮือ
อืม
หนักหน่วงมาก
น่าสงสาร
น่าสงสารมาก
ครับ
ครับ
นี่แหละคือความน่ากลัวของ beauty standard ในยุคนั้นนะคืออุตสาหกรรมบันเทิงมันก็สร้างความบันเทิงให้กับเราได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีแบบด้านหลังอ่ะมีแบบ dark side ของมันที่มันมันน่ากลัวมากๆเหมือนกันเนาะ
อืม อืม คือมันนึกถึงแบบ เรา เราก็ ในเมืองไทยเราก็จะนึกถึงพวกแบบยุคที่ดาราชายหญิงไม่สามารถแบบแต่งงานมีลูกมีเต้าได้
เออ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 
ไม่สามารถแบบเปิดตัวคนรักได้อะไรเงี้ยแล้วคืออันนั้นมันยังแบบเลเวลหนึ่งอะ
ครับ อืมอืม
เออ แต่เราก็ยังเห็น beauty standard ในวงการภาพยนตร์ในวงการการแสดงอีกเยอะมากที่แบบ
อืมอืม ครับ
เอวต้องคอดมากๆ
อืม
ต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้มันสวยมากๆ แล้วหลายๆครั้งมัน มันนำมาซึ่งความ
อืม
ทรมานอะ
ครับ
เออ ไม่ใช่แค่กับเรา แต่แบบถ้าเราไปทำกับคนอื่น เหมือนอย่างคุณแม่ของ Judy Garland ที่
อืมอืม
ที่ทำกับลูกของเธอเออ
เป็นแม่เลี้ยงอืม
แม่เลี้ยง หรือสตูดิโอทำกับดาราของเขาอะ
เออ ครับ
มันแบบ มันเข้าใจได้ยากมากๆเลยอะในยุคนี้นะ
ในยุคนี้เข้าใจได้ยากมากเลยจริงอย่างที่พี่โจว่า
เออ ใช่ ใช่
แล้วมันเรื่องนี้มันก็มีแบบหลายแง่มุมที่มันดูผิดก็คือการอาจใช้แรงงานเด็กการให้
อืม
เด็กใช้ยาเพื่อทำงาน
อืม
หรือว่าการแบบกดขี่ข่มเหงการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าการแบบอะไรหลายอย่างมันดูบิดเบี้ยวไปหมดเลย
ใช่
และนี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งที่ต้องเจอตั้งแต่เด็กยันโต
ถึงจุดที่แบบขมวดคิ้วหนักมากเลยอะ คือตอนที่
อืมอืมอืม
เธอท้องแล้วต้องทำแท้งเพราะว่าแม่เลี้ยงและสตูดิโอบอกให้ทำอะ คือ
เออเออสองรอบติดกัน
คือ <chuckles> สตูดิโอ สตูดิโอมึงเป็นใครเออ
เออมึงมึงนี่คือชีวิตคนนะแล้วแบบ
ใช่
มันก็คือคน
คือถ้าเธออยากมีลูก เธอก็ต้องได้มีลูกป่ะใช่
เธอก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะมีลูกหรือเปล่า
นั่นแหละ
อืมนั่นแหละครับ
อืม
นั่นแหละก็ประมาณนี้
ครับ โหดมาก
อืมจริงๆมันมีดีเทลอีกหลายอย่างที่ข้ามไปคือไม่งั้นมันจะยาวนะครับก็คือเรื่องที่ว่าการถูกหล่อหลอมมาแบบนี้หรือว่าการถูกทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กอะมันก็ส่งผลต่อชีวิตของเธอมากๆตั้งแต่เรื่องการงานเนาะแล้วก็อีกด้านที่ไม่ได้พูดคือเรื่องชีวิตคู่ครับคือผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกันแค่ไหนนะแต่ว่ามันก็ทำให้เธอเนี่ยหย่าร้างบ่อยมีแบบพบคนนู้นคนนี้บ้างแล้วก็ต้องสุดท้ายก็เลิกรากันไปบ้างความรักที่ไม่สมหวังจากการถูกบังคับให้ทำแท้งเพราะว่ามันอะไรพวกนี้มันก็สร้างความแบบบาดหมางใจหรือว่าผลกระทบทางจิตใจให้กับ
ครับ อืม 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 เออ
Judy Garland
อืม น่าสงสารมาก
สุดท้ายมันก็ทำให้เธอไม่สามารถพบกับความสุขในชีวิตได้อะไรขนาดนั้นมั้ง
อืมๆ
อืม
น่าสงสารมาก
ครับ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ก็พอพูดเรื่องสวยสยองก็สุดท้ายคำว่าน่าสยองที่สุดมันก็คือการมี beauty standard ที่สุดท้ายมันไปส่งผลกระทบในแง่ร้ายกับใครบางคน
อืม
ละกัน
อืม
ในแง่ร้ายเนี่ยมันต้องพูดกันถึงเลนส์การมองในยุคนี้เนาะในยุคนั้นการทำ Lotus Foot คำว่าร้ายดีมันอาจจะพูดยากเหมือนกันแต่ว่ามันก็เป็นแบบนั้นแต่พอเรามองย้อนกลับไปเนี่ยการที่จะบังคับให้คนคนนึงมีรูปทรงเท้าแบบนึงที่เชื่อกันว่าสวยมันก็ต้องทำร้าย
อืม
มากๆเจ็บปวดมากๆเหมือนกันแล้วมันก็ดูไม่ได้คุ้มที่จะทำแบบนั้น เออหรือว่าในอุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงเองก็ตามเนี่ยก็จะมีการเอา
อืม
beauty standard เนี่ยไป กดขี่ข่มเหงใครหลายๆคนบังคับให้ทำตามสิ่งนั้นสิ่งนี้
อืม
หรือแม้กระทั่งการ เหลื่อมล้ำ
อืม
ที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงหรือแม้กระทั่งสังคมกว้างๆเองก็ตาม
เราว่า ถ้าจะให้พูดในเชิง ถึง consent น่ะหรือการ
อืม
ยินยอมพร้อมใจอะ
อืม
มันก็พูดยากเพราะว่าในสมัยนั้นสุดท้ายแล้วมันก็จะผ่านการยินยอมพร้อมใจ
ครับ อืม
เพราะเป็นสิ่งที่ ควรจะทำ
อืม
สิ่งที่ต้องกระทำอะไรเงี้ยเออแต่พอมันแบบ
อืมอืมอืม
มันมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วเราแบบ
ครับครับ
เรามีสิทธิในร่างกายชีวิตเราแค่ไหนอะ
เออเออเออ
เออ แล้วมันก็จะช่วยตอบได้ว่าสิ่งนี้เราอยากทำจริงๆหรือเปล่า
ใช่คำว่า consent เนี่ยมันก็มีหลาย layer เนาะ คือบางทีเรา
อืม
consent ก็จริงอะแต่ว่าเป็น consent ที่ถูกแบบถูกหล่อหลอมมาถูก
อืม
manipulate มาหลายๆอย่าง
อืม ก็คิดว่า ควรจะตั้งคำถามกับ ความต้องการตัวเองเยอะๆ
ครับ
หรือสิ่งที่ถูกบอกให้กระทำเยอะๆ
อืมอืม
มันก็อาจจะช่วยได้ในเรื่องนี้
โอเคครับ
ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ
อ่ะ งั้นก็วันนี้ครับติดตามรายการ Untitled Case ของเราทั้งสองคนได้ทุกช่องทางนะครับ
ครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ